อย่างที่ว่าอันเนี้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนยอดดอยที่จังหวัดนารานะฮะ อยู่ที่สวนคากิฟาร์มของผมหรือว่าสวนลูกพลับนะครับ วันนี้พาพ่อ กับแม่มาหาหน่อไม้แล้วก็ เราจะมาเผาข้าวหลามกันนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้ว เราเผาข้าวหลามแล้ว แล้วก็มี FC หลาย ๆ ท่านบอกว่าทำไมไม่รีวิวใช่ไหมครับ ผมก็ลืมรีวิว รอบนี้เราจะตั้งใจมาเผาข้าวหลามนะครับ แล้วก็จะรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับว่า ข้าวหลามประเทศไทยนั้น มันจะอร่อยไหมโดยคนญี่ปุ่นสองท่านนะครับ คิจิโมโตะชินโกะและอีชินนะครับ <laughs> โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตัดไม้ข้าวหลามแล้วก็ไปหาหน่อไม้ด้วยนะครับ ทุกคนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยลืมสวัสดีท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะครับไปลุย โก อีกกึ่งสวัสดีครับนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
えか
ชื่อโอนาไม
นิต
นิตะครับ <laughs> ผมเรียกเขาว่าอิชินนะฮะ <laughs> วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ ท้องฟ้าสดใสแจ่มใสนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนได้ตกลงไปแล้วนะครับ ผมพาพ่อกับแม่มาที่นี่ เพราะว่าพ่อผมอยากจะมาดูสวนลูกพลับของผมนะครับ และก็นึกขึ้นได้ว่าคลิปที่แล้วเราเผาข้าวหลาม และลืมรีวิวนะครับ รอบนี้จัดไปครับ คลิปเผาข้าวหลาม อย่างเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานของเรา โดยพ่อเล็กหิมวันนะครับ กำลังเปิดรั้วเพื่อจะเข้าไปตัด ไม้ไผ่ ญี่ปุ่นมาทำข้าวหลามนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ เดือน 6 มิถุนาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
結構お父さん行くな。
ครับ ที่เราจะต้องล้อมรั้วแล้วก็ปิดรั้วแบบนี้ไว้เพื่อป้องกันหมูป่าเข้ามา กินผลไม้ของเราแล้วก็กินหน่อไม้นะครับ นี่ครับ เป็นรั้วเหล็กแบบนี้นะครับ มีทั้งหมูป่าแล้วก็กวางนะครับทุกคน
เจ๊นกกู探してる。
ไหนไม่นอนด้วยหรอ น้อยๆน้อยๆ
นี่น้ำนะครับ น้ำไหลมาจากยอดดอยนะครับ สรุปเราจะเอา ต้นข้างหน้าของพ่อผมนะครับเพราะลำสวยมากนะครับสำหรับวันนี้ที่เราจะเผาข้าวหลามกันนะครับ ทุกคน เราจะเอา ต้นไผ่ต้นนี้นะครับ ไปเผาข้าวหลามกันในวันนี้นะครับ ทุกคน ลำสวยมากนะครับ วันนี้ป่าเล็ก ลงมือเองเลยนะครับ ผมบอกว่าผมจะตัดพ่อบอกว่าไม่ต้องครับพ่อต้องการออกกำลังกายนะครับ ตัดง่ายไหมครับ การตัด ต้นไผ่ที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นมันง่ายนะครับ เพราะว่าไผ่ที่ญี่ปุ่นไม่มีหนามนะครับ ถ้าเป็นต้นไผ่ที่บ้านเราเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับ เพราะหนามเยอะมากๆนะครับทุกคน
งาม
ตอนนี้เราก็ได้ไม้ไผ่นะครับ ที่จะไปทำข้าวหลามในวันนี้นะครับ นี่คือคนงานชาวญี่ปุ่นของผมเองนะฮะ
ป่าเขาสวยจริงๆสวยจริงๆ
สวยไหมครับพ่อ
เสียท่า
อากาศเย็นไหมครับ
เสียท่าอายุมากไปหน่อย
โอเคพ่อบอกอายุเยอะไปหน่อยนะครับ ถ้า ยังหนุ่มกว่านี้ผมก็จะเอาพ่อผมมาอยู่ที่นี่นะครับ มาทำสวนกับผมที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าอายุเยอะละแล้วก็ป่วยหลายโรคด้วยฮะ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ที่สวนคากิฟาร์มของผมที่จังหวัดนารานะครับ อากาศเย็นสบายนะครับทุกคน
อะไร โอ้ยผมรู้เรื่องแต่ ผมทำงานอะไรอยู่ที่ห้องไง ตีเหนียวเนี่ยถ้าตีเหนียวนี่จะได้ฝังดิน
ครับ วันนี้ขออนุญาตใช้แรงงาน คุณพ่อคุณแม่นะ <laughs> เพราะว่า ผมอยากกินข้าวหลามฝีมือแม่ของผมนะครับ วันนี้ผมจะทำข้าวหลามถั่วแดง ข้าวหลาม ลูกผสมนะครับก็จะมีเผือกด้วยนะฮะใส่ไป ครับ แล้วก็ ผมชอบกินข้าวโพดนะครับทุกคน ผมก็จะใส่ข้าวโพดเข้าไปอีก อะไรที่ผมชอบกินผมก็จะใส่ไปนะครับทุกคน
มาปุ๊บไม้ออกไปนอกแล้วก็ ตัดง่ายเลย
เป็นไงครับ สีสันของข้าวหลามที่เรากำลังจะเผากันนะฮะ สีสันสวยงามนะครับทุกคน いけるな。ขั้นตอนต่อไปก็คือการผสมน้ำกะทิ กับสูตรลับของแม่ผมเองนะครับ รสชาติที่อร่อยสำหรับผมนั้นจะต้องมีทั้งหมด3รสชาตินะหวานมันเค็มนะครับ
มันต้นตัว
昨日もかかってきてたね。なんか俺帰ってからあんなん銀行やってへん時間やのに。ご融資の方はどうですか？お金大丈夫ですか？ 5000万やったらすぐできるんで。いやいや、正直困ってないから、もうかけてこんといて。
ตอนนี้เราก็ได้เวลาเผาข้าวหลามแล้วนะครับ โดยทีมงาน MFC มวยไทยไฟท์คลับนะครับ คุณอีชินนะครับ คราวที่แล้วเราไม่ได้รีวิวนะครับ ครั้งนี้แน่นอน ผมตั้งใจมาเผาข้าวหลามเพื่อที่จะรีวิวให้ FC ช่อง Tux Story ได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้คนที่กำลังเผาข้าวหลามก็คือ ผู้ช่วยเล็กหิมวันนะครับ จากหมู่บ้านท่าเกวียนนะครับ นี่คือ มือวางอันดับหนึ่งนะครับ ในการเผาข้าวหลามที่หมู่บ้านท่าเกวียนนะครับ <laughs> มีหัวล้อครับ <laughs> วันนี้ผมขออนุญาตใช้แรงงานคนแก่นะครับ เพราะว่าผมต้องการกินข้าวหลามฝีมือของพ่อผมกับแม่ผมนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะให้อภัยผมนะครับ
ไม้เขาเป็นไม้เนื้ออ่อน
มันเป็นไม้สนนะครับ ดังนั้นการติดไฟค่อนข้างจะง่ายนะครับสำหรับไม้สนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามและสงสัยนะครับว่าข้าวหลามที่เรากำลังเผานี่มันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ดูหุ่นคนเผาก็รู้นะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่านะพ่อโชว์พุงหน่อย นี่ครับ <laughs> ตบท้องหน่อย3ที นี่ครับ เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวหลามที่เรากำลังเผาอยู่นี้อร่อยแน่นอนนะครับทุกคน ตอนนี้บรรยากาศเย็นสบายนะครับ ลมพัดมาเย็นมากนะครับทุกคน แต่ไม่หนาวนะครับ เย็นในที่นี้ก็คือเย็นสบายนะครับ วันนี้ คุณพ่อคุณแม่ของผมนั้น ร่วมใจร่วมแรงกันเผาข้าวหลามให้ผมกับคนญี่ปุ่นกินนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมีความสุขมากๆนะครับทุกคน
微妙なその火加減は。
กำลังก็ปีนให้มันปีน
溶接違うわ。
โอ้โห
ガス切りの時の。
オッケー。
すごい。
โอเคโอเค
ตอนนี้เราต้องกลับด้านข้าวหลามนะครับ เขาก็ใส่ถุงมือนะครับ ป้องกันความร้อนนะครับสำหรับคุณคิชิโมโตะชินโกะหรือคิจินะครับ ภาษาเหนือก็คือขี้เหนียวนะครับ คิจิโมโตะชินโกะยิ้มนะครับ มิเต
ยิ้ม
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 え
ยิ้ม
ジ
ยิ้ม
ジム
smile
スマイル。スマイル。
<laughs>
スマイルできん目痛い。
風向きがコロコロ変わるし。
สวัสดีครับ ผู้ช่วยเล็กวันนี้ท่านมาอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนาราครับ
มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มาเที่ยวสวนพับของลูกชาย
ลูกพับ ลูกพับครับหรือว่าลูกคากิ
ลูกพับ
ครับ
ของลูกชาย ที่ เพิ่งได้ ซื้อจากคนญี่ปุ่น
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
แล้วผมมาวันนี้ก็ มาเห็นไม้ไผ่มันสวยเลยเผาข้าวหลามให้ ลูกชายรับประทาน
โอเค
ขอใช้คำตอบเรา เดี๋ยวต้องรออีกสักครู่
นะครับ
ประมาณ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงอีก1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ครับ1 ชั่วโมง
วิวเป็นไงบ้างครับวิวที่สวนลูกพลับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหถ้าใครได้มาเที่ยว ผมว่าต้องติดใจ
อากาศเป็นไงครับ
อากาศมันเย็นเหมือนตอน เดือนอะไรธันวา
ครับ
ธันวา
มกรา
ธันวามกรา
เย็นสบาย
สบาย ถ้าพูดถึงคนทำงานทำได้ทั้งวัน
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
เย็นสบายนะครับ
น้ำก็ ไม่เปลือง
โอเคครับวิวเป็นไงครับวิวภูเขาสวยไหมครับ
โอ้โหสวยสุดๆเลย
โอเคครับ
ข้างล่างก็มี ทั้งสัตว์ป่า
กวางหมูป่า
กวางหมูป่า
นะครับ
คิดว่าคงเยอะอยู่แต่ผมยังไม่ได้มาทำบ้านใหม่เดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งจะมาทำบ้านใหม่
ครับ
แล้วก็จะให้ลูกชาย
มาทำรีสอร์ทเนาะ
รีวิวให้ดูมาทำรีสอร์ทสัก2
ครับ
หลัง
ครับตรงนี้แหละครับที่ด้านหน้านะครับเราตั้งใจนะฮะ
แล้วก็ จะมาบูรณะบ้านหลังเก่า
รีโนเวทบ้านหลังเก่านะครับ3หลังที่ผมได้รีวิวไปนะครับเดี๋ยวเราจะมารีโนเวทกันนะครับ
ที่เราซื้อเขา ทำใหม่แล้วก็จะมาทำรีสอร์ท หลังเล็กๆสัก3 หลัง
ครับ
เอาไว้ให้ ที่คนอยากจะมาเที่ยวญี่ปุ่น
แล้วก็มาพักผ่อนเนาะ
มาพักผ่อน แบบไม่มีอะไรที่ว่าจะมารบกวนเรามีแต่บรรยากาศที่สดชื่น
นะครับ
ดูสวนก็สวยเป็นระเบียบ
นะครับนี่ครับบรรยากาศครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าข้าวหลามสุกแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ
1 2 3
うん。
4 เลย
あ、そうか。3、3、マシ。
1 2 3
うわー、ケブタ、ケブタ。
1 2 2 2
そう。
2 2
うん、それ、
เย่
回し。
โอเค
オーケー。
โอเค โอเค โอเคโอเค
これが渡してたんちゃう。
ตอนนี้ข้าวหลามของเราเริ่มจะสุกเป็นบางกระบอกนะครับ
ร้อน
เลยมาเอาไหม
และก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่สุกเต็มที่นะครับเราต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับในการ
เอาสองบอก
ย่างหรือว่าเผาข้าวหลามให้สุกทั่วกระบอกนะครับ
あ、こっち。
ตอนนี้ทีมงาน MFC มวยไทยไฟเตอร์คลับคุณชินโกะและก็อิชินกำลังเลือกกระบอกที่สุก
まだ
เอาออก
ノー。
มาเก็บไว้ก่อนนะครับทุกคน
いや、あそこまでモコモコってなってるのは
うん、初めて。
นี่คือกระบอก ข้าวหลามที่สุกพร้อมรับประทานนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะครับต้องรอให้มันเย็นลงอีก นิดหนึ่งนะถึงจะรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันได้นะครับ
作ってくれてますよね。
ตอนนี้ได้เวลารีวิวข้าวหลามญี่ปุ่นนะครับก็เป็นสูตรของแม่ผมเองนะฮะเป็นสูตรจากเมืองเถินนะครับข้าวหลามสูตรเมืองเถินนะครับเดี๋ยวเราจะให้ชาวญี่ปุ่นรีวิวว่าข้าวหลามสูตรของแม่ผมนั้นจะอร่อยหรือเปล่านะครับตอนนี้ฝนกำลังจะตกลงมาแล้วครับ โอเคมา
ね。
ขั้นตอนก่อนที่เราจะรีวิวนะครับปั๊บ
なんで帽子と取ろうとしてる？ああ。
お坊さん、ナムって。
ナム。
โอเคไม่ครับเอามาชิโก้ฮิจิฮิจิ ฮิจิ
の、
ฮิจิอาโซฮิจิโอเค
ほ、ほ。
โอ้โหไม่ใกล้ไม่ใกล้
飯
โอเคครับข้าวหลามนะครับ นี่ครับมันร้อนอยู่นะครับจริงๆข้าวหลามเนี่ยถ้าเขาจะเป็นรูปทรงที่สวยเนี่ยต้องรอให้เขาเย็นก่อนใช่ไหมครับต้องเย็นก่อนแต่ว่าตอนนี้เวลาฝนกำลังจะตกมาเวลาไม่มีนะครับเดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ
ต้องให้เย็น ใช่
เดี๋ยวให้รีวิวความอร่อยก่อนนะครับร้อนมากนะครับทุกคน อ่ะ ยุคุริทาเบเตะ
あ、ゆっくり。
いや、
อาจิดาเกเดะ
はい。
ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับต้องรอให้มันเย็นก่อนข้าวหลามถึงจะเป็นกระบอกทรงสวยนะครับ
え、食べていいの？あと、あと。
ตอนนี้ก็ชิมก่อน
มันร้อนจัด
มันร้อนจัด
うん。
もうちょっとだけで、いや。
うん。
โดเดสกา
美味しい。
โด
美味しい。
โอชิ
うん。美味しい。
めちゃくちゃうまいっすね。
美味しい。
เมจอุไม
めっちゃうまい。
ภาษาญี่ปุ่นว่าเมจอุไมแปลว่าอร่อยนะครับเมจอุไมแปลว่าอร่อยมากๆนะครับทุกคน โออิชิก็แปลว่าอร่อยแต่ว่ามันยังไม่อร่อยถึงที่สุด
うん。
ถ้าบอกว่าอุไม แปลว่า
うん。
มันโคตรอร่อยนะครับไม่ได้คิโมนะคนญี่ปุ่นชิมแล้วบอกว่าอร่อย
ある。
ああ、美味しい。
โออิชิ
美味しい。
อร่อยครับหวานมันเค็มครบทุกสามรสนะครับแม่ มาชิมพ่อมาชิม
うん。
ฝนตกมาแล้วเดี๋ยวรีบกลับโอซาก้านะครับ
うん。
โอ้ร้อนครับ
บรรยากาศดีนะวันนี้แต่ว่าฝนเริ่มทยอยตกลงมาน่าเสียดายนะก็รีวิวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปถึงยิม ผมจะถ่ายคลิปเก็บไว้ตอนที่ ข้าวหลามเขาเย็นละว่าเป็นรูปทรงออกมาสวยหรือเปล่านะครับ กำลังดีไม่หวานมากหวานมันเค็มนะครับ
คนญี่ปุ่นกินได้ขนาดนี้รสชาตินี้ละ
อร่อยมาตัวทำไปเตะ
うん。美味しい。
เนาะ อีป้ายกระดาษดูคาสุกุเดะ
美味しい。
นี่มันร้อนอยู่
กินค่อนข้างลำบากนะครับทุกคนเพราะว่ามันร้อนมากนะครับ
น้อยลงมอแม่นะคะเอามาใส่
อร่อย
เก็บใส่ได้แล้วคนจะตก
อร่อยมาก
พอละแม่กว่าให้เดี๋ยวกิน
อร่อยมาก
อร่อยมากๆเลยเจ๊อร่อยมากๆนี่เจ๊คำอร่อย
อร่อยมาก อร่อยมากมาก อร่อยมากมาก
あるまま。
ครับ คลิปนี้ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ร่วมเดินทางมาที่สวนคากิฟาร์มของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามสัญญานะครับได้ทำข้าวหลามรีวิวให้ทุกคนได้รับชมละ มันอาจจะออกมารูปทรงไม่สวยนะที่จริงสวยนะครับ แต่ว่ามันร้อนอยู่นะฮะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ไม่
<laughs>
อร่อยมากยุติ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ
yes โอเคครับ บ๊ายบาย